ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวแฮปปี้การเกษตรทุกคนนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะเราก็ได้มาพบพ้อกับสาวรัดกับบ่าวชาติเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะอ่าหลังจากที่ได้ห่างหายไปนานนะคะ ก็คือไปตัดหญ้าคันแท่มาเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ได้เวลาเอาข้าวปลูกลงน้ำแล้วค่ะ นี่ค่ะเป็นอ่า ข้าว เจ้านาปังนะคะ เป็นข้าวอ่าที่มีชื่อว่าข้าวมะลิดำนี่ค่ะ นี่นะคะมะลิดำซึ่งได้มาจากอ่าเกษตรกรชุมชนหน้าแปลงใหญ่นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะเราก็สิได้เอาข้าวปลูกลงน้ำแล้วก็สิทำการเพาะเมล็ดแล้วก็ไปดำเอานะคะ บนเนื้อที่สองไร่ เป็นแปลงทดลองอีกแปลงหนึ่งของแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นค่ะ ค่ะสำหรับรายละเอียดต่างๆสิเป็นจังใดนั่น ไปกันเลยค่ะไปเอาข้าวปลูกลงน้ำค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะลักษณะของเมล็ดของ ข้าวเจ้านาปังนะคะ สายพันธุ์ที่มีชื่อว่า ข้าวหอมมะลิดำนะคะ นี่นะคะเป็นลักษณะเมล็ด นะคะ ก็จะมีสีดำล้วนเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นลักษณะเมล็ดของข้าวเจ้านาปังนะคะ ที่มีชื่อว่ามะลิดำค่ะ แล้วมาที่นี่นะคะเดี๋ยวหนูสิแกะ แกะให้เบิ่งว่าข้างในมันเป็นสีใดนะคะพี่น้อง ขออนุญาตว่างอันนี้ไว้ก่อนค่ะ นี่นะคะ ลักษณะของเมล็ดก็จะเป็นเมล็ด อ่าคล้ายๆข้าวหอมมะลิบ้านเฮานั่นแหละค่ะ คล้ายๆมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแต่ต่างกันที่สีมะลิหนึ่งศูนย์ห้ามันสิเป็นสีขาวๆเหลืองๆนวลๆคือสีไข่นะคะสำหรับมะลิดำนี่ก็จะเป็นเม็ดสีดำเลยค่ะ เม็ดก็จะเล็กเลี้ยวลี่คือกันค่ะนี่ค่ะ เมล็ดจะเป็นเลี้ยวๆเล็กๆเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ คือเมล็ดนี่มันก็สิคือข้าวหอมมะลิบ้านเฮาเลยค่ะ นี่นะคะ เบิ่งหนูก็สิแกะให้เบิ่ง จะเด้งอีกแล้วค่ะ อ่า เปลือกบางมากเลยเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่เปลือกบางบาง นี่ค่ะ นี่ไม่เมล็ดดำเลยเลยค่ะ นี่ค่ะ เมล็ดดำตรงดีค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะของเปลือกพี่น้อง เปลือกบางบางแกะง่ายง่ายค่ะนี่ค่ะ เปลือกบ่หนาค่ะ เพราะฉะนั้นเมล็ดเขาที่อยู่ข้างในมันเลยใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ นี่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  ว้ายไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่นี่นี่ นี่เมล็ดตรงงามค่ะ ลักษณะของเปลือกเปลือกบางมากค่ะ นี่เปลือกบางมากนี่ค่ะ สำหรับเขาลักษณะสายพันธุ์ของข้าวเจ้ามะลิดำเนี่ยนะคะ ก็จะมีอายุประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบวันนะคะ แล้วก็ลำต้นก็สิบ่สูงค่ะ สูงประมาณสัก เก้าสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรค่ะ ลักษณะก็คล้ายๆข้าวข้าวนาปังบ้านเฮานั่นแหละค่ะ คือต้นบ่สูง เพราะฉะนั้นมันจะบ่ล้มค่ะ เป็นสายพันธุ์ของข้าวนาปังอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ซึ่งมีลักษณะของสายพันธุ์คือพื้นนุ่ม พื้นนุ่มเหมือนข้าวมะลิบ้านเฮาค่ะเฮาก็สามารถหุงรับประทานได้แล้วที่สำคัญมีกลิ่นหอมด้วยค่ะการลักษณะก็สิคือข้าวก่ำบ้านเฮาแต่ข้าวก่ำบ้านเฮามันจะเป็นข้าวเหนียว นี่ค่ะ อุปกรณ์ที่เฮาสิเอาข้าวปลูกลงน้ำนะคะก็มีโอ่งมังกรใบหนึ่งก็ลงได้แล้วค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะ น้องรักแฮปปี้การเกษตรขอนแก่นสวยถึกและบึกบึนค่ะ จะได้เอาเขา สิเท่ในวันนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เท่ยังไงก็ได้ค่ะถ้าสวยๆยังล่ะ นี่ค่ะ อู้เขาแห้งดีค่ะ ไงกุ๊บเลยค่ะ วิถีชาวนาเกษตรกรไทยค่ะ ไป กันค่ะ เอาน้ำใส่ค่ะบัดนี้ หมดค่ะ อุ้ยไงง่องเลยค่ะพี่น้องเขาแห้งดีหลายพูดพูดนะ ดำคึกมึกเลยค่ะ นี่ค่ะวันนี้เขาก็สิได้เอาน้ำใส่ขอบปลูกของเขาแล้วค่ะ เปิดมาเลยค่ะ นี่ค่ะ เริ่มแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย อย่างเงี้ยค่ะ ใส่ให้จนก็ว่า อ่าน้ำสีท่วมเข่าพุ่นละค่ะ ใส่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องชาวเกษตรกรแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นทุกท่านค่ะ มิตรรักแฟนเพจ นี่คือการเศร้าขอปลูกค่ะเศร้าให้ น้ำเนี่ยค่ะลงหอดก้นโอ่งเพื่อข้าวปลูกของเฮาสิได้ดูดน้ำดีๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาน้ำใส่หลายซ้ำได้ก็เลยค่ะว่าตั้งแต่ให้ อ่ามันถ่วมขอบปลูกของเฮา นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเขา อันนี้บ่แม่นเขารีบเด้อค่ะพี่น้อง เขาทุกเมล็ดต้งทุกเมล็ดค่ะเพิ่นคัดมาแล้วเพียงแค่ว่าเขายังไม่อิ่มน้ำเขาก็เลยยังไม่จมน้ำแค่นั้นค่ะ นี่ค่ะเมล็ดยังแข็งอยู่เลยค่ะเนี่ย ข้าวตรงดีทุกเมล็ดเลยเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ค่ะลงแล้วค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นขั้นตอนการเอาข้าวปลูกลงน้ำในแบบฉบับของแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นค่ะค่ะสำหรับอ่ามื้ออื่นนะคะมื้ออื่นได้ขวบเก่าอ่าประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงเข้ากับสิได้มาทำการเอาข้าวปลูกขึ้นน้ำขึ้นค่ะอ่าพ่อแม่พี่น้องแจ้งติดตามรายละเอียดในคลิปต่อไปค่ะค่ะสำหรับอ่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรอ่าท่านใดนะคะที่สนใจเมล็ดข้าวมะลิดำอ่าข้าวเจ้ามะลิดำข้าวเจ้านาปังของเฮานะคะก็สามารถ ติดต่อได้ที่ร้านแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นนะคะ แล้วก็ร้านแฮปปี้การเกษตรสาขามหาสารคามนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะท่านนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะคะกำลังได้เปิด pre-order ให้พ่อแม่พี่น้องอ่าของเฮาได้สั่งจองได้นะคะ หรือจะติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก สี่ ห้า สอง สี่ สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หรือจะทักไปที่ Facebook Fanpage แฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นเลยค่ะ หรืออีกช่องทางหนึ่งค่ะ YouTube นะคะ แฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นนะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะทางร้านแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นก็ได้จบภารกิจเอาข้าวปลูกลงน้ำไปแล้วค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปเพียงแค่นี้นะคะพ้อกันใหม่ในคลิปคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ